เสบียงติดตัวในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ ที่ดีที่สุด ก็คือบุญ บุญเท่านั้น เป็นเพื่อนแท้ของเรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ใครมีบุญมาก บุญก็จะช่วยหล่อเลี้ยง ให้เป็นผู้สมบูรณ์ บริบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และก็คุณสมบัติ ทำให้ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ได้สำเร็จสมปรารถนา ในทุกสิ่ง บุญ จึงเป็นสิ่งที่เราต้องเร่งรีบขวนขวาย สั่งสมเอาไว้ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ก่อนที่พญามัจจุราชจะเข้ามาเยือน โดยเฉพาะ บุญจากการนั่งสมาธิ เจริญภาวนาเป็นประจำนี้ จะช่วยกลั่นใจของเรา ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นเหตุให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ได้พบกับความสุขอันเป็นอมตะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในสามีจิสูตรว่า บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมปฏิบัติปฏิปทา สมควรแก่คฤหัสถ์ คือบำรุงภิกษุ ผู้มีศีล ผู้ปฏิบัติชอบ ด้วยจีวร ด้วยบิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานเภสัช บุญย่อมเจริญมาก แก่บัณฑิตเหล่านั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน บัณฑิตเหล่านั้น ครั้นทำกรรมอันเจริญแล้ว ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ ชีวิตของเราจะมีสุขมากทุกน้อย หรือมีสุขน้อย ทุกมาก ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน และก็กรรมในอดีต ที่เคยทำเอาไว้ ถ้าทำบุญกุศลเอาไว้มาก ความสุขและความสำเร็จก็มีมาก หากทำบุญเอาไว้น้อย แล้วยังเพิ่มบาปอกุศลเข้าไปอีก ความทุกข์ก็ยังมีเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังติดตามตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าวิบากกรรมนั้น จะหมดไป เราจะมีสุข หรือทุกข์มากน้อยเพียงไร ก็วัดกันที่บุญในตัวของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้น การสั่งสมบุญ จึงเป็นหน้าที่หลักของเรา และก็ของทุกคน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บุญจะส่งผลให้เรามีความสุขไปทุกภพทุกชาติ สามารถขจัดอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ที่เป็นผลมาจากการทำอกุศลเอาไว้ ให้หมดสิ้นไปได้ แล้วยังเป็นพลวะปัจจัย ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานอีกด้วย วิธีการสั่งสมบุญง่ายๆที่พระองค์ทรงสอนเอาไว้ คือ ให้ทำทาน โดยหาโอกาสบำรุงภิกษุผู้มีศีล ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญ แต่หากทำกันด้วยจิตที่เลื่อมใสกันจริงๆแล้ว บุญจะส่งผล ให้ได้ไปเป็นเศรษฐีในชาตินี้ทีเดียว หรือแม้ละโลกไป ก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มีเรื่องเล่าว่า เด็กหญิงลูกเศรษฐีคนหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมาก็เป็นที่เกลียดชัง ของบิดามารดา ไม่เป็นที่รักของหมู่ญาติ เพราะภพชาติในอดีต เธอเคยเกิดเป็นชาย และประพฤติผิดในภรรยาของคนอื่น จึงได้ตกนรกหมกไหม้ เสวยทุกข์ทรมานอยู่เป็นเวลายาวนาน พอได้มาเกิดเป็นมนุษย์ แรงกรรมนั้นยังส่งผล ให้เธอไม่เป็นที่รักของใครเลย แม้ว่าตัวเองจะเป็นลูกสาวเศรษฐีก็ตาม พอแต่งงานแล้วไปอยู่กับครอบครัวของสามี เธอก็เป็นที่รังเกียจของญาติฝ่ายสามี แต่เนื่องจากเธอมีปัญญา จึงหันกลับมาพิจารณาตัวเอง นี่ก็เป็นปกติของบัณฑิตนะจ๊ะ ที่มีการพิจารณาโทษตัวเอง ไม่มัวไปจับผิดคนอื่น เธอเห็นว่า แม้ตัวเธอเองจะประพฤติตัวดีมาโดยตลอด ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ ของศรีภรรยา หรือลูกสะใภ้เลย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รักของใคร จึงคิดว่า เราจะต้องสั่งสมบุญให้มากกว่านี้ เพื่อจะได้เป็นที่รักของหมู่ญาติ เธอได้พยายามทำความดีทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่สามารถ เอาชนะใจคนรอบข้างได้ แม้กระนั้น เธอก็ไม่ท้อ พยายามที่จะฝึกตัวให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันหนึ่ง เธอได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เดินบิณฑบาตผ่านมาหน้าบ้าน ก็บังเกิดความเลื่อมใส จึงรีบนำอาหารหวานคาว มาใส่บาตร พร้อมกับถวายดอกปทุมกำหนึ่ง เธอได้ตั้งความปรารถนาว่า ไม่ว่าจะเกิดไปกี่ภพ กี่ชาติก็ตาม ขอให้เป็นที่รักของมหาชน เหมือนดอกปทุมนี้ ครั้นปรารถนาอย่างนั้นแล้ว ก็อธิษฐานเพิ่มเติมอีกว่า การอยู่ในครรภ์มารดา เป็นสิ่งลำบาก ขอให้ได้เกิดในดอกปทุม ไม่ต้องไปอาศัยอยู่ในครรภ์มารดาอีก เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะ นางยังตั้งความปรารถนาประการที่สามว่า การเกิดเป็นหญิงนั้นแสนลำบาก เป็นเพศที่อาภัพ แม้ธิดาของพระเจ้าจักรพรรดิ ก็ยังจะต้องไปสู่อำนาจของบุรุษอื่น เพราะฉะนั้น ขออย่าได้เข้าถึงความเป็นหญิงอีกเลย พึงเป็นบุรุษไปทุกภพทุกชาติ ครั้งสุดท้าย เธอได้ตั้งความปรารถนาต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า ท่านผู้เจริญ ด้วยบุญที่ดิฉันได้ถวายภัตตาหาร ถวายดอกบัวด้วยจิตที่เลื่อมใส อันไม่มีประมาณนี้ ขอให้ดิฉันพึงล่วงพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏ พึงได้บรรลุอมตะธรรม ที่ท่านได้บรรลุแล้วด้วยเทอญ ครั้นทำความปรารถนาสี่ประการนี้แล้ว ก็เอาดอกปทุมอีกกำหนึ่ง บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ได้กระทำความปรารถนาว่า ขอให้กลิ่นกายและผิวพรรณของข้าพเจ้า จงเป็นเหมือนดอกปทุมนี้ด้วยเถิด พระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นว่า สะใภ้ของท่านเศรษฐีนี้น่ะ เป็นคนที่ทำบุญด้วยจิตศรัทธาอันไม่มีประมาณ จึงรับบาตร และดอกปทุม แล้วได้เหาะขึ้นไปบนอากาศ ทำการอนุโมทนาแก่สะใภ้เศรษฐี เมื่ออนุโมทนาแล้ว ก็เหาะกลับไปยังเงื้อมเขา นันทมูลกะ สะใภ้เศรษฐีเห็นดังนั้น ก็ยิ่งเกิดความปลื้มปิติ ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ตัวได้ทำบุญกับพระอรหันต์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ วิบากฝ่ายกุศลก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ทำให้อกุศลกรรมที่เธอทำไว้ในภพชาติก่อนๆหมดสิ้นไปในทันที วันนั้นเอง คนที่เคยหน่ายก็รัก แม้สามีที่เคยจืดจางต่อเธอมาโดยตลอด ก็หันกลับมาดีด้วย เธอได้เป็นที่รักของมหาชน แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข มาโดยตลอด เมื่อตายไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นมหาปทุมเทวบุตร เปลี่ยนอัตภาพ จากหญิงเป็นชายทันที ด้วยแรงอธิษฐานนั้น มีดอกปทุมเป็นวิมานในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มหาปทุมเทวบุตร ครั้นเสวยบุญจนครบอายุไข ของเทวดาแล้ว ก็จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็เกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ตั้งแต่ชั้นยามา เดสิตา นิมมานารดี และปรานิมิตวสวดี เมื่อครบทั้งหกชั้นแล้ว ก็ถอยกลับลงตามลำดับ ทั้งอนุโลมและปฏิโลม เป็นอย่างนี้น่ะ ยาวนานทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็เป็นเทวบุตร ที่อุบัติขึ้นในท่ามกลางมหาปทุมวิมาน เสวยทิพยสมบัติ อย่างมีความสุขมาโดยตลอด พอจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ท่านก็ได้บังเกิดในดอกประทุม ในสระโบกขรณี ซึ่งอยู่ในอุทยานของพระเจ้าพาราณสี คืนวันนั้น พระมเหสีทรงพระสุบินไปว่า พระองค์แวดล้อมด้วยสตรี สองหมื่นนาง เสด็จไปอุทยาน ได้พบ พระโอรสในดอกปทุม เมื่อราตรีสว่าง พระนางก็เสด็จไปยังอุทยานทันที ทรงเห็นดอกปทุมใหญ่ดอกหนึ่ง จึงเสด็จตรงเข้าไปหา พอพระนางทรงจับเท่านั้น กลีบดอกปทุมก็แย้มบาน ทรงเห็นพระกุมารผู้มีผิวพรรณเปล่งปลั่ง ดั่งทองคำ นอนอยู่บนเกสรอันอ่อนนุ่ม จึงทรงรับมาเลี้ยงเป็นพระโอรส ปทุมกุมาร ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี เหมือนเทพกุมาร มีหญิงหมื่นคนเป็นพี่เลี้ยง แต่ถึงอย่างไร พระกุมารก็สามารถสอนตนเองได้ คิดว่า ความสุขในสวรรค์ เราก็ได้เสวยมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว หรือทุกข์ในมหานรก ก็เคยไปชดใช้กรรมมามากแล้ว เหลือแต่สุขอันเป็นอมตะ ที่ไม่ต้องเกิดอีก เรายังไม่สมหวังเลย ดังนั้น ท่านจึงปรารถนาสุขในนิพพาน ประกอบกับบุญเก่า ที่กำลังทำงานอย่างเต็มที่ วันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ทรงพิจารณาเห็นว่า พระกุมารนี้นะ เคยถวายอาหารแก่ทักขิไณยบุคคล แล้วตั้งความปรารถนาไว้สี่ประการ ซึ่งก็สำเร็จไปแล้วสามประการ ท่านจึงปรารถนาจะอนุเคราะห์ ให้พระกุมารได้สมปรารถนาทุกอย่าง จึงเหาะมาโปรดที่พระราชวัง พระกุมารพอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น ก็รู้ว่า นี่คือวิถีทางสู่ความสุขอันเป็นอมตะ จึงยึดเอาดอกปทุมเป็นอารมณ์ ท่านพิจารณาเห็นการเกิดขึ้น และความเสื่อมไปของดอกปทุม ในที่สุด ก็ได้ตรัสรู้ปัจเจกโพธิญาณ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ครองเพศบรรพชิต ท่านได้สมปรารถนาในทุกเรื่องที่ได้ อธิษฐานจิตเอาไว้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญและบาปที่เราเคยทำเอาไว้นั้น จะคอยตามส่งผลอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่า วิบากกรรมฝ่ายไหนจะส่งผล ถ้าบุญทำงานก็จะส่งผล ให้เราสำเร็จสมปรารถนา ในทุกสิ่ง ได้อย่างเป็นอัศจรรย์ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์ โศก โรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐี คู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต